เอาปัญหาของเพื่อนๆบางคน คือปัญหาจะมีเยอะ ให้เข้าใจเลยถ้าเป็นตัวเราปัญหาแหละคือสะสม เวลาเรายากระยางเนี่ยครับเนี่ยนี่ลากทีละขาทีละก้าว มันก็จะไปของมัน โดยสรีระเขาว่าทีละก้าวไม่ใช่ย่ออย่างเดียวแล้วก็ดึงขากลับเลยไม่เอา ไปหน้าก็คือให้หน้ามันนำขวาตาม ซ้ายนำขวาตามเนี่ยครับคือมันไม่ต้องรีบแล้วก็ค่อยๆไป มันอย่างนี้ย่องยากระยางเห็นไหมนี่ ย่องยากระยางมันก็จะเกิดการตึงที่สายฟุย พอสายตึงฟุย พอมันถึงจุดที่มันสเตรง ไม่ไหวแล้วขึ้นยืดเนี่ยเห็นไหม ปอดมาเลย เห็นไหมต้อง ต้องดึงมาละไม่ได้ดึง คือสั่งให้มันโชกอ่ะ คือสุขภาพความรู้สึกเนี่ยครับอย่างใหม่เนี่ยนะ New Corrorsor World เนี่ย ให้ความสำคัญกับปอดอย่างเดียว ร่างกายเรา ปอดเป็นตัวเดียวที่ทำงานกึ่ง automatic คือสั่งการได้นอกนั้นเป็น automatic นี่คือ ความทรงจำร่วมสมัย เห็นไหมชกเองเลย ทีนี้เอาละ บางท่านบอกเฮ้ย พอทำแล้วมันลงมันจี๊ดเลยแน่นอน ก็ทำแล้วมันต้องรู้สึกได้ดิครับรู้สึกถึงอะไร มันสะสมมันไม่ flow เดินปกติมันไม่รู้สึกเพราะมันไม่รู้สึกไงครับ มันคุ้นชินเคยชินไปแล้วไงครับ โบราณโบราณก็ไม่รู้ว่าไม่สอนแม่ผมไม่ได้บอก ปู่ผมก็ไม่ได้บอกตาผมก็ไม่ได้บอกว่า มันสะสมก่อนนะลูกนะ ตอนสะสมเราไม่รู้สึกตัวหรอกเพราะเราไม่เคยถ้าพูดถึงภาษานะ คำว่าภาษาคือ มันไม่สามารถแทนสิ่งที่ผมรู้สึกที่จะพูดได้ ในบันทึกผมเนี่ย มันมีไม่พอ ไม่ผ่านประสบการณ์มันมาไวจัด ปุ๊บร้อยถึงหนึ่งเลย ปุ๊บ ร้อยถึงหนึ่ง เวลาเท่ากับ ไม่มีเวลา เหมือนกระพริบตาไม่ทันจะตากระพริบหรอกครับ มันรู้สึกได้นั่นแหละที่บ้านมิกบาถ้วยโอเคนะ ย้อนไว้นิดนึงเนี่ยเลยเลยทีนี้เลยป้ายเลย <laughs> มัน สตีขึ้นมาน่ะนั่นแหละครับมันจะได้รู้ว่ามันสะสมเรียบร้อยแล้วจ้า เชิงป้องกันมันเชิง การ ก่อนการรักษา เห็นไหม ภาคสังคมภาคสุขภาพสังคมอ่ะ ที่มัวแต่โภชนาโภชนา <laughs> โภชนาการะ กินจัง <laughs> เออไปให้ความน้ำหนักของอาหาร เออผมว่าตรงนั้นน่ะ ไอ้ที่กินน่ะ อาหารหลักคืออะไร สุขภาพความรู้สึกบอกเลยว่าอากาศครับ กินอากาศนี่แหละครับ เป็นอาหารหลักส่วนตัวเสริมให้ได้กินเป็นยา คือ พืชพันธุ์ธัญญาหารฤทธินครับ ต้องมาอธิบายว่าฤทธินคืออะไรบดีฮีโอ้ย ฉะนั้นก็เลย แทนที่จะสะสาง <laughs> สะสมทั้งชุดข้อมูลที่เป็น analysis อะคืออะไรวะ analysis คือชุดข้อมูลเนี่ยครับ มันสื่อสารผ่านระบบประสาทห้าตัว เพราะฉะนั้นไอ้ข้อมูลที่ท่านใส่ปาก ใส่จมูกใส่ปากนี้ได้ทั้งตั้งแต่ของแข็งยันของเหลว ไอ้ชุดข้อมูลที่ใส่ผ่านกลิ่นเนี่ยครับ ฤทธินที่เป็นกลิ่นเนี่ย ให้มันเกิดการจากแน่นไปหาโล่ง ถ้าไม่โล่งมันก็จะจามเห็นไหม ร่างกายนะมันฉลาดกว่าเราเยอะครับ ใส่ข้อมูลทางหูอีกอะ ทางตา ทางงานสัมผัสเนี่ย ไอชุดข้อมูลเหล่านี้แหละ จะมีผลต่อ ตัวเราคำว่าเราในที่นี้ครับ คือใช้คำว่าสุขภาพ สุขภาพวัดยังไงวัดผ่านความรู้สึก รู้สึกยังไงมันไม่โล่งมันไม่แน่นมันไม่เบาไม่สบาย ทั้งหมดที่ว่ามาองค์รวม มันไม่ flow state มันไม่ลื่นไหล อย่างล่าสุดมีอะไรนะ มีไส้ไหลเห็นไหมไม่ใช่ไส้เลื่อนนะไส้ไหลไส้ไหลคืออะไรโอ้โห ดูดซึมดูดซับได้ไวเห็นไหมหรือเปล่าไม่รู้นี่เดาเองเพราะนั้น ตัวที่เรามาพูดถึงกัน คือการทำกระบวนสวัสดีครับคุณอา การทำกระบวนการครสจากออนช์ มัวแต่ไปเข้าปิดเข้าปิดมันก็เลยติดปิด <laughs> ติดดูด เข้าปิดติดดูดนี่เกรงใจนะบิดภาษาแล้วนี่ เกรงใจ กลัวใจจะขาดโอ้โห ไปกิน ความสำคัญใจความอะ ไปกินตัวกินมันก็เลยสะสมหรือเปล่าเดี๋ยวลองดู มันไม่บังคับไปสั่งร่างกายให้มัน ให้มันอะไร ให้มันทำงานตามใจปรารถนาหรือว่าตามความนึกคิดที่ปรารถนามันก็สั่งอยู่ดีอะนึกออกยังงงไหมเนี่ยลองกิน ตามความรู้สึกสิครับ อันไหนกินแล้วที่มันแน่นอันไหนกินแล้วโล่งให้มันรู้ อ่าก็เลือกทานแล้วทีเนี้ย นั่นแหละ ให้ร่างกายมันบอกไม่ใช่เราไปบอก สิ่งที่เราอยากกิน พออยากกินก็นู่นนะ อะไรลำไส้สั่งการ <laughs> เราเป็นซอมบี้นะเลิกแล้วเห็นไหมสมัยก่อนบอกว่าโหสมองเป็นตัวคิดนะ เฮ้ย ใช่เปล่า จำเขามาเล่างั้นนะครับ สมองอยู่ไหน อยู่ข้างบนหัว เวลามันเข้าไปเจอเนี่ยมันมีว่า เออ จึงออกไหมครับ ฉะนั้น ปล่อยภาษามาเล็กๆน้อยๆนะ เกรงคนฟังว่าไม่รู้จักกันอ่ะ มันจะเคืองเคืองแล้วก็หนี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 หัวซุกหัวซุนเลยหนีแล้วก็ไปทำ อะไรก็ตามที่ตัวเองอ่ะคุ้นชินเคยชิน ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเจอกันสวัสดีผู้ใหญ่ก่อน เดินผ่านผู้ใหญ่บ้านกำนันตำบลอำเภอสวัสดีครับ <laughs> แล้วเจอกันที่ใต้คอมเมนต์เพื่อนๆ